สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนสุขคนเนาะมื้อนี้บอยศจะมาพูดถึงเรื่องสาวลาวพี่น้องเมื่อวานนี้นะซึ่งว่ามีคลิปของบ่าวสมัยเนาะเพิ่นได้ลงไปว่าสาวลาวมาคอมเมนต์ในช่องเพิ่นเนาะแล้วบอยศก็จะขึ้นให้มีรูปพร้อมพี่น้อง นี่คือรูปของสาวลาวเนาะที่เพิ่นบอกว่า คนไทยนะอิจฉาถนนลาว มื้อนี้บอยศก็เลยจะมาถ่ายเนาะถนนอยู่ที่ รังสิตนะตอนนี้บอยศ ขึ้นตอนนี้บอยศ ถนนไทยตอนนี้ก็คือขึ้นกับ ไอจังหวัดปทุมธานีเนาะอันนี้คือถนนคู่ขนานเนาะ ไอพหลโยธินเนาะพี่น้องเนาะโอ้พี่น้องเนาะ ว่าจะอยากให้อยากให้ละสาวลาวเนาะที่เป็นลูกมนุษย์ถ้ำบอหรือว่าเนี่ยให้ตาสว่างเพราะว่ามนุษย์ถ้ำกับตาสว่างเครื่องนึงแล้วเนาะวันนี้ก็เลยอยากให้ สาวลาวคนนี้เนาะได้มาเห็นกับตาสว่างนี่คือถนนในประเทศไทยนะพี่น้องเนาะว่าจะอยากให้เบิ่งเนาะ คนไทยเพิ่นก็บ่ได้มีโอกาสเห็นด้วยซ้ำเนาะเพิ่นเนาะยังบ่มีโอกาสได้มาเห็นถนนสวยๆงามๆแบบนี้ด้วยซ้ำบางคนเนาะคือคนไทยเพิ่นอาจจะอยู่ต่างจังหวัดบ่ได้มีโอกาสเข้ามาเนาะบ่จักก็นำเสนอเนาะ ถนนสวยๆงามๆแบบนี้ให้พี่น้องได้เบิ่ง ซึ่งว่าบ่ยอดก็จะมาเว้าเรื่องประเด็นกันต่อเนาะเป็นประเด็นของสาวลาวพี่น้องเนาะสาวลาวที่ เพิ่นอาจจะบ่พอใจเนาะ บ่พอใจที่ แบบว่าเห็น คนไทยนะแบบว่าอาจจะไป ถ่ายเนาะถนนทางฝั่งลาวก็สินะพี่น้อง ถนนม่องเป็นหลุมเป็นบ่อก็สินะแต่พอทีนี้เนาะเพิ่นก็เลยแบบว่า คิดไอเดียขึ้นมาเนาะมาคอมเมนต์เนาะแล้วก็มามาพูดแซะว่าคนไทยเนาะ อิจฉาเพิ่นว่าเนาะคนไทยอิจฉาคนลาวพี่น้องเพิ่นว่า คนไทยอิจฉาคนลาวเด้เพิ่นว่าเนาะ เพราะว่าถนนลาวนี่มันงามอิจฉาถนนลาวเนาะ ก็จะให้เบิ่งเนาะ นี่นะ ข้างๆเนาะ ตรงกลางเนาะเป็นถนนสามเลนเนาะ ตรงข้างๆก็เป็นถนนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกช่องจราจรแล้วมันดูว่ากี่เลนเกือบยี่สิบเลน เขาจะอิจฉาไปทำไมเนาะเขาจะอิจฉาไปทำไมเนาะข้างบนนี่ก็จะเป็นทางด่วนนะพี่น้องเนาะ ข้างบนนี่ก็จะเป็นทางด่วนนะเนี่ยจะบอยศจะให้เบิ่งเนาะ เขาจะอิจฉาเราไปทำไม คือจังบอยศก็ได้มาถ่ายหลายรอบแล้วเนาะ แต่ก็ยังติดใจเนาะในความสวยความงามของถนนไอ้พหลโยธินเนาะคู่ขนาน เนาะถนนคู่ขนาน ถนนพหลโยธินเนาะประมาณนี้ถ้าหากว่าผู้ใดฮู้ก็ถ้าหากว่ายอดเราผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะ พี่น้องป๊อดที่ดอกสวยงามบ่พี่น้องเนาะบ่จะให้พ่อให้แม่บ่จะมาเบิ่งเนาะมาเบิ่งว่าเออนี่ถนนไทยไม่มีหลุมไม่มีบ่อแถมถนน อยู่ในจุดจุดเดียวอ่ะมีหลายเส้นมากๆเนาะจะไปไหนก็เลือกไปเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นทางหน้าไปเนาะลาดพร้าวเนาะไอ ลาดพร้าวดอนเมืองเนาะหรือว่า หลายๆสถานที่ที่บ่าวยอดอาจจะไม่รู้เนาะบ่าวยอดไม่เคยไปแต่ว่าบ่าวยอดเห็นเยอะมากๆเนาะ นี่บ่าวยอดจะให้มาเบิ่งว่า เขาจะอิจฉาเราทำไมเนาะก็ในเมื่อถนนบ้านเขาเนี่ย มันเยอะมากๆเขาจะไปอิจฉาถนนลาวทำไมเนาะอยากให้คิดดีๆถ้าไม่มาดูเนาะถ้าเกิดว่ามีตัวตนอยู่จริงเนาะอยากมาดูเนาะบ่าวยอดเนี่ย จะ ซื้อตั๋วรถได้เลยเนาะให้มาดูเนาะให้มาดูให้มาเห็นกับตาว่านี่คือถนนจริงๆเนาะเขาไม่ได้สร้างภาพจาก เอ ไอ นะนี่คือถนนประเทศไทยที่เขาไม่ได้สร้างจาก เอ ไอ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยรถจริงๆเนี่ยเนี่ยรถแท็กซี่รถมอเตอร์ไซค์นะไอ้รถเมล์เนาะ รถเก๋ง เห็นไหมนี่มันไม่ใช่ได้สร้างจาก เอ ไอ นี่มันเกิดจากฝีมือคนไทยเองนะ รถคนรถคนไทยนะเนี่ยสะพานทางด่วนนี่คือทางด่วนไม่ใช่ว่าทางด่วนจะมีฝูงวัวฝูงควายเข้ามาได้นะนี่คือทางด่วนเนาะทางด่วนในประเทศไทยเขาจะเป็นแบบนี้เลยเนาะไม่จำเป็นต้องไปอิจฉาคนลาวอิจฉาตาร้อนไม่มีนะเขาจะเป็นแบบนี้เลยทางด่วนเนาะนี่คือ ทาง ธรรมดานะเนาะนี่คือทางธรรมดาแต่ว่าจะเป็นทางยกระดับเนาะแต่ข้างบนจะเป็นทางด่วนเนาะอันนี้คือทางเส้นทางธรรมดาแต่เป็นเส้นทางยกระดับนี่เส้นทางธรรมดาไม่ใช่ทางด่วนนะ เนาะนี่ไม่ใช่ทางด่วนนะ ผมจะบอกได้เลยว่านี่ไม่ใช่ทางด่วนนี่เป็นเส้นทางธรรมดาเลยเนาะเป็นถนนธรรมดา ว้าวเห็นบ่พี่น้องเนาะ บ่ยอดบ่ได้ตัวนะพี่น้องนะเอาหันมาทางนี้เนาะหลังจากเบิ่งหันแล้วพี่น้อง หันมาทางนี้น่าเห็นบ่ ทางด่วนนี่คือทางด่วนนะเนี่ยเนี่ยไม่ใช่ขัวข้ามนะไม่ใช่ขัวข้ามแม่น้ำของนะนี่คือทางด่วนเนาะ ขอจะถามอีกเนาะอย่างถ้าถ้ามันยังไม่รู้เนาะหรือว่ายังตาไม่สว่างเนาะเขาจะอิจฉาเราทำไมในเมื่อถนนบ้านเขามัน สวยงามขนาดนี้เนาะตรงที่บอยอดยืนอยู่สะพานลอยสะพานลอยตอนนี้บอยอดอยู่ที่สะพานลอยเนาะเพื่อนเนาะ เขาจะอิจฉาเราทำไมในเมื่อบ้านเขาเนี่ยมันเจริญขนาดนี้เนาะมันพัฒนาขนาดนี้นี่คือประเทศไทยบอยอดอยากอยากให้ทุกคนได้ดูเนาะอยากให้คนลาวนั่นแหละเพราะว่าคนไทยเพิ่นก็ฮู้แหละว่ามันมีอยู่จริงเนาะอันนี้คือไม่ได้สร้างจากภาพ เอ ไอ นะเนาะนี่คือไม่ได้สร้างจากภาพ เอ ไอ บอยอดก็บอกแล้วว่า สิ่งที่บอยอดนำเสนอหรือว่าหลายคนนำเสนอแล้วก็เป็นเรื่องจริงเนาะคือจังสาวลาวผู้นี้อาจจะบ่เคยมาไทยเนาะบ่เคยมาไทยแล้วก็ว่าคนไทยไปอิจฉาถนนลาวถนนลาวดีถนนลาวสวย ทางด่วนลาวนะมันยังมันยังไม่มีแบบนี้เลยเนาะมันมีเส้นเดียวสองเลนเนี่ยมันดูมันกี่เลนเนาะ สามเลน สามเลนเนาะสองเลนสามเลนสองเลน แค่จุดเดียวนี้ก็เกือบยี่สิบเลนแล้วนี่คือถนนไทยที่ ที่ให้อยากให้เห็นเนาะบอยอดอยากให้เห็นว่า มันมีอยู่จริงเนาะ มันเป็นถนนที่สวยงามจริงๆไม่ได้ สร้างจากภาพ เอ ไอ เนาะไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นเพื่อมา หลอกคนลาวด้วยกันแล้วเอายอดวิวนะ บางทีคลิปนี้อาจจะไม่มีวิวก็ได้เนาะแต่ว่าบอยอด นั่งรถมาจากปทุมเนาะเพื่อมารังสิต ถ่ายให้พี่ๆได้ดูได้ได้ดูว่าความเจริญเนาะความสวยงามในประเทศไทย มันมีอยู่จริง ซึ่งไม่ได้สร้างจากภาพ เอ ไอ นี่เป็น คนสร้างจริงๆเนาะแต่มันสำเร็จสมบูรณ์แล้วสวยเนาะมันงามเนาะนี่ข้างนึงนี่ก็จะเป็นถนนทางด่วนนี่คือทางด่วนนะถ้าทางด่วนบ้านผมนี่ก็ติดพื้นใช่ไหมก็จะมีฝูงวัวฝูงควายเข้ามาแต่นี่ไม่ใช่ในประเทศไทยจะไม่มีอย่างนั้น ในประเทศไทยเนี่ยคือทางด่วนก็จะยกระดับขึ้นข้างบน อันนี้ทางทางธรรมดาเนาะนี่ทางธรรมดาเลยจะไม่ใช่ทางด่วนนะทางปกตินะทางปกติยังสวยงามขนาดนี้ ถ้าข้างบนนี่ก็ยอมรับว่าเป็นทางด่วน ทางด่วนอันนี้แหละบอยอดอยากให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันเนาะว่าถนนในประเทศไทยเนี่ยมันสวยงามจริงๆ ไม่ใช่ว่าบอยอดสร้างเรื่องขึ้นนะ ไม่ใช่เนาะนี่คือถนนจริงๆ เห็นปะ อยากให้เบอร์เบิงอยากให้มาชมเนาะคันบ่เคยเห็นอยากให้มาเบิ่งมาชม จะไม่แซะคนไทยเนาะจะไม่ได้แซะคนไทยว่าเออคนไทยเนี่ย อิจฉาถนนลาวเขาจะอิจฉาทำไม เพราะในเมื่อถนนประเทศไทยเนี่ยมันมันสวยงามขนาดนี้เขาจะเขาจะอิจฉาคนทำไมเนาะผมจะพูดเลยเลยว่าเขาจะอิจฉาคนทำไมในเมื่อประเทศเขาก็มันเจริญอยู่แล้วเนาะมันเจริญอยู่แล้วพี่น้องเนาะ นี่เห็นไหม ถนนบ้านเขามันสวยงามขนาดนี้เขาจะอิจฉาเราไปทำไมนี่แหละพี่น้อง จะเห็นได้ถึงความแตกต่างเนาะคนที่ไม่เคยมาก็บอกว่าคนไทยเนี่ยอิจฉาเนาะคนไทยอิจฉาตาร้อนเนาะอยากได้ถนนสวยงามเหมือนประเทศไทยเนาะ บ่จะให้เบิ่งเนาะบ่จะให้เบิ่ง ไม่ว่าจะเป็นรถไอ้ รถเมล์เนาะรถโดยสารมีเยอะแยะนะที่ไม่ได้สร้างจากภาพ เอ ไอ เนาะนี่คือ ถนนจริงๆนะ นี่คือถนนจริงๆนะพี่น้องเนาะถนนที่เราจะได้เห็นเราจะได้ชมเราจะได้สัมผัส ว้าว สวยงามมาก นี่ก็เป็นสิ่งที่สวยงามมาก เป็นอีกจุดหนึ่งที่โดดเด่นนี่ไม่ใช่อยู่ในตัวเมืองที่แท้จริงนะพี่น้องแต่ว่า ตัวอำเภอเนาะก็คือเป็นนครเนาะเขาเรียกว่านครรังสิตเนาะถ้าว่ามาจากเหนือลงใต้ก็จะมาขึ้นจุดรถในจุดจุดนี้เนาะ บอกพี่น้อง บ่าวยอดก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะที่จะนำเสนอเรื่องราวถนนในประเทศไทย ถึงบ่าวยอดอาจจะไม่ใช่คนที่รู้จัก เรื่องของถนน แต่ว่าจะพยายามถ่ายเนาะเก็บภาพบรรยากาศเหล่านี้เนาะให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดู ที่ ได้เห็นถนนสวยงามเนาะถนนที่โดดเด่น บอกไปเนาะ อ๋อแล้วสำหรับคลิปนี้เนาะผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเนาะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวยอดกะสิขอลาพี่และน้องด้วยถนนนะพี่น้อง ถนนสวยๆงามๆเหล่านี้เนาะ ขอบคุณประเทศไทยขอบคุณแผ่นดินไทยที่ให้โอกาสบ่าวยอดมาทำงานในประเทศไทยเนาะ แน่นอนแล้วบ่าวยอดก็ มาขายแรงงานนะมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนเนาะก็ขอบคุณประเทศไทยที่ให้โอกาสสำหรับวันนี้บ่าวยอดสิขอลาพี่และน้องไปก่อนสวัสดีครับ